สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ 19 องศานะครับ แถวบ้านต้อมเนาะอากาศเริ่มหนาวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาดูแปลงเบอร์ 20 นะครับ หรือแจสมิน 20 นะครับ อายุการ เก็บเกี่ยวอยู่ของเขานี่อยู่ที่ประมาณ 103 วันถึง 105 วันนะ อยู่ใน rate แค่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอากาศหนาว จะเลื่อนไปจะเขยื้อนไปจนถึง 107 108 วันเลยนะครับ สภาพอากาศแบบนี้เนาะ ก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับว่า เราเริ่มการใส่ปุ๋ยเนี่ยใน ครั้งแรกเนี่ย อายุข้าวเท่าไหร่ดี เหมาะกับการใส่ปุ๋ยเราสังเกตการยังไงได้นะครับ คือถ้าถามต้อมถ้าแถวบ้านต้อมนะครับ หรือต้อมใส่เองเนี่ย จะอยู่ประมาณ rate ประมาณ18 วันนะครับ18 วันนี่คือการใส่รอบแรกของต้อมและ แต่เมื่อก่อนเนี้ยต้อมใส่ปุ๋ย2รอบ ต้อมจะใส่แค่ช่วง 25 วันใช่ไหมครับ กับ55 ถึง 60 วัน ข้าวเบาต้อมจะไม่ค่อยได้ทำต้อมจะทำข้าว100 วันหน่อยๆขึ้นทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวนี้ต้อมมาทำข้าวอายุไม่ถึง100 วันไง ทีเนี้ยการใส่ปุ๋ยเรามันก็ต้องขยับลงมาหน่อยนึง ถ้าเราใส่2ครั้งก็ได้ครับ รอบที่แล้วต้อมก็ใส่2ครั้งเนาะ คือข้าวอ่ะตอนเนี้ยเราไปใส่ตามวันไม่ได้ เพราะว่าอากาศหนาวข้าวโตช้ามาก เห็นพี่ๆบอกโหข้าวโตช้าจัด ต้อมให้สังเกตนะครับ ใบที่4ใบที่5ใบที่4ใบที่5ขึ้นเนี่ย การใส่ปุ๋ยได้เลย 4-5 ใบเนี่ยใส่ปุ๋ยได้นะครับ แล้วช่วงเดี๋ยวนี้ถ้าท่านไหนจะไม่ฉีดยาเกี่ยวกับถ้าไม่คุมเลนเอามายาฆ่าช่วง 7-8 วันน่ะ อย่างน้อยต้องให้มันแตกสัก 2-3 ใบก่อนนะครับ แตกใบที่2ก่อนเนาะให้ค่อยฉีดยาได้นะครับยาถ้าสมมุติมันถึง8 วันแล้วมันยังไม่มี2ใบเลยนะครับ รอก่อนนะครับ ให้มันได้2ใบก่อนเนาะเพราะว่าข้าวอ่ะถ้าเรายิ่งไปฉีดยาแรงๆอ่ะแล้วข้าวยังไม่แตกใบที่2เนี่ยใบที่2ใบที่3เนี่ย ค่อนข้างที่จะทำให้เขาอ่ะอ่านมากกว่าเก่านะครับ แล้วยิ่งหนาวด้วยเขาก็จะยิ่งโตช้า คือฤดูกาลเนี้ยต้องไม่แนะนำให้ฉีดยาเขาเรียกว่า อะไรนะยาฆ่า10 วันอะไรเงี้ยคือถ้าคุมเลนได้คุมเลนไปเลย นะครับ คุมเลนไปแล้วก็ คือส่วนตัวต้อมยาฆ่า 7-8 วันเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ ถ้ามันหลุดจากคุมเลนมาเรายังมาเก็บได้อยู่ นะครับ มาฆ่าได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเรามาเก็บเก็บอยู่ในเลทประมาณ15 วันถึง20 วันน่ะ ไม่เกิน20 วันนะเราก็ยังเก็บได้อยู่ แต่ถ้าฤดูกาลนี้หนาวๆแบบนี้พี่ๆลองคิดดิครับ ข้าวก็โตช้าหญ้าก็โตช้า แล้วถ้าโดนยาเข้าไปอีกทั้งข้าวทั้งหญ้าเลยโตช้าใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันฤดูกาลที่อากาศหนาวๆนะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยที่ต้อมบอกว่าใส่18 วันถึง20 วันนะหรือ15 วันเนี่ยถึง20 วันเนี่ย เราต้องดูลักษณะข้าวของเราก่อน ถ้า 4-5 ใบเราก็ใส่ได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ตามกำหนดเขาเลยเขาว่า15ก็15ข้าวขนาดไหนก็ไม่รู้ข้าวเล็กข้าวยังไม่แตกใบ3ใบ4ใบอะไร5เลยก็ใส่ไปแล้วเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ข้าวจากที่เขียวขึ้นมานะครับอาจจะโดนยูเรียมากจนเกินไปนะครับยุบได้ยุบได้นะครับคือฤดูกาลนี้การใส่ปุ๋ยต้องดูที่ต้นข้าวอย่างเดียวนะครับนับวันแทบจะไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ คือนับวันเนี่ยยิ่งจะทำให้ พี่ๆน้องๆบางคนก็บอกว่า โอ้โหข้าวมันหลายวันแล้วอะปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยมันจะเป็นอะไรไหม ถ้ายังไม่ใหญ่พอไม่เป็นไรครับคือปุ๋ยรอบแรกอะห้ามเกิน25วัน ห้ามเกิน25วันยังไงก็ต้องห้ามเกินครับคือเลทสุดและ25วันเนี่ย ประมาณนี้เนาะส่วน ฤดูกาลที่มันไม่ได้โดนหนาวอะเราก็ใส่ตาม ระบบได้เลย15วัน18วันนะครับ25วัน30คือส่วนตัวถ้าอากาศไม่หนาวนะที่ต้อมจะใส่ถ้าใส่3รอบนะครับต้อมจะใส่ช่วงเลท15ถึง18วัน1ครั้ง มาใส่อีก35นะครับ30 35 1ครั้ง45 45ถึง50อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าถ้า50มันก็นานไปถ้าข้าวเบานะครับ45นี่คือช้าสุดละ นะครับแต่ถ้าเป็นข้าวหนักได้ ถ้าเป็นข้าวหนักได้ครับแต่ถ้าใส่2รอบนะครับแนะนำให้ใส่ช่วงประมาณ18วัน18วันกับ30 35วันอย่างเงี้ยห้ามเกิน35แล้วก็หยุดยาวเลยแล้วก็ใส่พวกปุ๋ยเกรดฮอร์โมนไปไอ้ตรงนั้นได้ตรงนั้นไม่มีปัญหานะครับก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันเนาะ นับไม่ได้ครับ ข้าวในฤดูกาลนี้นับไม่ได้จริงๆคือโตช้ากันทุกเจ้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักส่วนน้ำนะครับอย่างในรูปเนี่ย เขาปล่อยเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมไอ้ตรงนั้นก็เป็นโคโค่ น้ำเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆห้ามใส่เยอะนะสภาพอากาศหนาวแบบนี้เข้าใจอยู่แล้วครับว่าบางทีมันค่อนข้างที่จะหายากดึงน้ำใส่ยาก แต่ถ้าอยากจะให้ข้าวงามดีอ่ะให้เขาฟื้นฟูได้ไวอ่ะน้ำในนาห้ามเยอะ นะครับห้ามเยอะจริงๆคือถ้าน้ำเยอะอ่ะปัญหามันก็คือปรับอุณหภูมิในน้ำข้าวปรับไม่ได้ กินสารอาหารก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วเจอสภาพอากาศข้างบนเนี่ยโดนอากาศเย็นอีกชะงักพากันชะงักหมดเลย นะครับก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับที่ต้อมจะนำมาบอกพี่ๆน้องๆนะครับนับวันไม่ได้จริงๆฤดูกาลนี้นะครับเราต้องดูที่ต้นข้าวของเราเป็นหลัก นะครับ ถึงเวลาเราฉีดยาใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ให้มันตามระบบเนาะไม่ให้มัน ห่างจนเกินไปนะครับอายุการเก็บเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนครับ อย่างน้อย 5-7 วันแน่นอนอันนี้ไม่ต้องพูดเลยแน่นอนอยู่แล้วนะสภาพอากาศหนาวกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ หลังจากเมื่อวานต้อมฉีดคุมเลนไปแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัก 3 วัน 2-3 วัน เดี๋ยวดูที่ต้นข้าวเหมือนกันนะ ถ้าเริ่มยาวดีแล้วต้อมจะอัดน้ำเลย ถ้ายังไม่ยาวก็ต้องรอมาคุมหญ้าอีกนะครับ ในช่วงประมาณ 8 วัน อันนี้ก็ต้องคอยดูอีกทีนึงเหมือนกัน ต้อมก็เหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ หญ้าเนี่ยกับข้าวมันโตพอกัน ถ้าข้าวชะงักหญ้าก็ชะงัก หน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ คืออะไรก็ไม่ได้ เราต้องหมั่นเดินดูตลอดเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ สนใจเรื่องหมักสารหมักย่อยสลายฟางข้าว หรือหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับ รับก้มนะครับ รับรวง หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับ หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกันด้วยนะครับ 0994199366 เบอร์ลุงตี๋ครับ สอบถามเขาได้ครับ ขอบคุณครับ